สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับป๋าเล็กจัดให้นะครับ วันนี้จะมาให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับ XLT แต่ง นะครับผม เน้นความสวยด้านหน้าเลยนะครับเกี่ยวกับไฟนะฮะ กระจังหน้า เปลี่ยนนะครับ เป็น F150 Spider นะครับ คู่ฝากระโปรงแบบใหญ่นะลูกค้าต้องการแบบนี้ นะครับผม สวยครับ เน้นว่าสวยตรงไฟนะฮะลูกค้าต้องการแบบนี้ ใส่คิ้วล้อนะฮะ เปลี่ยนล้อแม็กขอบ16ครับลายดอกไม้ ติดฟิล์มรอบคัน60กันศาสตร์ ใส่ราวหลังคานะฮะ โลบาหลังแบบเหล็ก นะครับผม โลบาหลังเหล็กนะฮะ ไฟท้าย LED ครับ นะครับผม ลูกค้าชอบ ท้าย LED นะฮะ โลบาหลังเหล็ก ล้อแม็กคิ้วล้อครบเลยครับ เบ้ามือจับ นะฮะเบ้ามือจับ นี่นะครับเอาหลังคา นะครับตัว XLT นะฮะ ตกแต่งเปลี่ยน สวยครับผม ไฟหน้าสวยครับ ไฟท้าย LED นะฮะสวย โลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่ ครับโลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่ นะฮะภาพรวมคันนี้นะครับสวยเลยครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อป๋าเล็กจัดให้นะครับ 0656936991 ได้นะครับ
ดูแล้วพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ